สวยเจิดจรัสกับ ห้า อันดับดาราสาวไทยที่เคยประกวดนางงาม อันดับ ห้า นุ้ยสุจิรา เธอคืออดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้คว้ามงกุฎมาครองแบบไร้ข้อกังขา ปัจจุบันนุ้ยสุจิราก็ยังคงสวยเป๊ะ อันดับ สี่ ฟางพิชยา อดีตมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อีกคนที่ยังคงสวยสง่าและมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ เธอมาพร้อมความมั่นใจและสไตล์ที่ชัดเจน ทำให้ฟางเป็นที่จับตามองเสมอ อันดับ สาม เชียร์ ฑิฆัมพร อดีตมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มีความสามารถและความสวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร เธอคือตัวแทนของความสวยที่เป็นธรรมชาติ จนเป็นขวัญใจของแฟนๆ ทั่วประเทศ อันดับ สอง มุก มุกดา อีกหนึ่งสาวดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มาพร้อมรอยยิ้มสดใส และดวงตาที่เปล่งประกาย และจนถึงวันนี้เธอก็ยังคงสวยสง่าเจิดจรัส อันดับหนึ่งเกรซ กาญจน์เกล้า แค่ได้ยินชื่อก็สัมผัสได้ถึงความปัง เธอคืออดีตมิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการได้อย่างสง่างาม ปัจจุบันความสวยของเธอไม่เคยแผ่วลงเลยแม้แต่น้อย